บางมูลนากนี่คือบ้านเกิดของผม ผมมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติที่อยู่กับท้องนา เห็นท้องนามาตั้งแต่เด็ก ก็คือเป็นความฝันน่ะ มันเป็นบ้านแห่งความฝัน เป็นสวนแห่งความฝัน คิดว่าในบั้นปลายชีวิตเนี่ยต้องอยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี
กฤษนะทัวร์ยกล้อเดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรในครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมบ้านสวนฝันของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณวีระ โรจน์พจนรัตน์ในวัย 73 ปีที่ได้กลับมาใช้ชีวิตหลังเกษียณที่บ้านเกิดในท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนาอันเงียบสงบที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรครับ กฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้มาเยี่ยมเยือนอาณาจักรความฝันที่เป็นจริงแล้วที่บ้านสวนฝันอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรสวัสดีครับท่านวีระครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหมาอยู่นี่นี่อีกบรรยากาศเลยนะครับ
ก็เป็นบ้านเกิด บ้านเดิมผมก็ห่างจากนี่ไม่กี่กิโล
นี่คือความฝันเลยเหรอครับ
ความฝันที่จะมีบ้านที่อยู่แบบนี้ สวนที่มีอยู่แบบนี้ เหมือนเป็นบ้านเป็นเรือนตายอ่ะ เป็นบ้านหลังสุดท้าย
นี่หลังนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ที่เจ้าของบ้านออกแบบเองเลย
ใช่ครับ
แล้วก็บอกแล้วว่านี่คือเรือนตาย
ใช่ครับ ก็ออกแบบง่ายๆ คือแบบพอเพียง คือไม่ได้เป็นบ้านแบบหรูหรา ก็เป็นบ้านที่อยู่แล้วอยู่สบาย อันนี้เราก็ดูทิศทางลมตามที่เราเรียนสถาปัตย์มา แล้วก็ดูว่าตำแหน่งบ้านเนี่ยก็ควรจะอยู่ตรงไหน แล้วก็ที่สำคัญก็คือบ้านหลังนี้ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
โอ้แล้วนี่ดูมีใต้ถุนนี่เหมือนโบราณเลยนะครับให้ลมยังไงให้
โบราณให้ลมผ่าน
คือลมมันผ่านมันก็จะลดความร้อนเวลาฤดูร้อนหรือตอนกลางวันเนี่ยแดดเปรี้ยงๆใช่ไหมครับโอ้แล้วอยู่ที่นี่วันๆทำอะไรบ้างครับนี่ฮะ
ลมผ่านนี่ไง ส่วนใหญ่ผมเช้าขึ้นมาเนี่ยผมก็ตื่นตีห้าผมก็ตื่นละ ผมก็จะเริ่มแบบยืดเส้นออกกำลังกาย6
อ๋อ
โมงผมก็ออกมาเดิน แล้วก็หลังจากนั้นก็มากินข้าวแล้วส่วนใหญ่ผมก็จะลงสวน ทำสวนนี่ผมก็ทำอะไรที่มันไม่ต้องออกแรงมาก <laughs> นึกออกไหม <laughs>
<laughs> ตามวัยตามวัย
ก็คือผมก็เอาใส่ปุ๋ยรดน้ำ อะไรเงี้ย แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ก็จะมีแบบน้องๆที่เคยทำงานร่วมกันมาเพื่อน คือเขาคิดถึงอะเขาก็บอกว่าจะต้องมา เราก็ต้องแบบมีเรือนไว้สักหลังหนึ่งสำหรับรองรับ
อ๋อเผื่อเขามาค้างมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่เผื่อมาค้าง แล้วก็เขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบชาวสวนได้
นี่ที่สุดแล้วชีวิตคนเราก็สูงสุดคืนสู่สามัญนะครับท่าน
ใช่ครับ
ความสุขที่แท้จริงมันคือแบบนี้เหรอครับ
ครับ ความเงียบสงบ ความที่เราได้อยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี
อ๋อ แล้วไม่เหงาเลยครับอย่างนี้ฮะมีแต่เสียงนกร้องไม่มี
อ๋อก็มี ป่าคุณ <laughs> ก็มีคนมาเยี่ยมอยู่บ่อย อย่างคุณกฤษณะมาเนี่ย เขาก็มีแขกมาเยือน เนี่ยประดู่แดงออกดอกแล้วเห็นไหม
อ๋อ นี่ต้นไม้หลากหลายมากเลยนะครับ
มากประดู่แดงต้นตะกูต้นลังต้นอะไรนี่เยอะแยะ
นี่คุณวีระต้องเลือกเองกับมือนี่ผมเดาได้เลย
ก็เลือกเอง
แล้วก็ชี้คอยชี้
ใช่
หรือหลายต้นอาจต้องลงมือขุดเองเลยไหมฮะ
บางทีเราก็ขอความร่วมมือเขาจะมีศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้เราก็ไปขอเขามาปลูกแบบชาวบ้านที่จะปลูกป่าปลูกอะไรเนี่ยไปขอพันธุ์ได้อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ทุกจังหวัดก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยอย่างสมมุติว่าเอาไม้ป่าก่อนไม้ป่าเราก็ต้องศึกษาว่าไม้ป่าเนี่ยมันจะมีไม้ป่าผลัดใบ ไม้ป่าไม่ผลัดใบในหนึ่งแปลงเนี่ยเราก็จะปลูกผสมผสมกันไม่งั้นถ้าผลัดใบหมดทั้งแปลงเนี่ยมันก็จะแห้งแล้งตอนหน้าแล้งก็ในแปลงหนึ่งเราก็มีผลัดใบผสมไม่ผลัดใบมันก็ยังมีสีเขียวๆอยู่
อ๋อ งั้นต้องคละกันไป
ต้องคละกันไป
แล้วเห็นมีผลไม้นี่โอ้โห
ผลไม้ก็
หลายอย่างมากเลยนะครับ
จริงๆแล้วผลไม้ไทยเนี่ยเป็นผลไม้ที่อร่อยนะ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์สมัยเราเด็กๆมะม่วงมีสักกี่ชนิดเดี๋ยวนี้โอ้มันเยอะแยะเลย
อ๋อด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การเกษตรนะอ๋อ
ด้วยความก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ เราก็สามารถมีผลไม้อร่อยๆกินได้ทั้งปีแล้วก็เราก็ดูว่าเอ๊ะเราปลูกแล้วเนี่ยมันต้องดูว่าถ้าปลูกแล้วเนี่ยคือกินและแจกอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลเราก็ดูซิว่าเอ๊ะที่บางมูลนากพิจิตรอะไรเนี่ยมันจะมีผลไม้อะไรไหมที่มันยังขาดแคลนอย่างเช่นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยใช่ไหมในสวนเราเนี่ย200กว่าต้นเพื่อจะแบบสวนเราก็ต้องมีสวนที่มีรายได้ต่อไปต้องมีรายได้
โหนี่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ
ใช่
ให้พึ่งพาตัวเองก่อนเรากินเองใช้เองแจกจ่ายแต่มันก็ยังเยอะอยู่ยังเหลืออยู่
ใช่ ก็
เราก็เอาไปจำหน่ายบ้าง
จำหน่ายบ้าง
โอ้
อย่างมะม่วงเนี่ยเราไม่ได้ปลูกมะม่วงเฉพาะแบบพันธุ์ที่เขานิยมเช่นน้ำดอกไม้เขียวเสวยอะไรเงี้ยแต่เราดูซิว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นเมืองที่เขาทำมะม่วงกวน
อ๋อ โอ
เขาทำตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเนี่ยมะม่วงกวนที่นี่เขามีชื่อเสียงแล้วก็เขาก็จะทำจากมะม่วงพิมเสนส่วนใหญ่เราก็จะปลูกมะม่วงพิมเสนสวนเราเนี่ยต้องแบบเลี้ยงตัวเองได้
้ อ๋อนี่ต้องหลักสำคัญก่อนเลย
ใช่สำคัญแล้วต่อไปสวนเราเนี่ยมันก็ต้องเป็นกึ่งสวนสาธารณะคนก็สามารถเข้ามาดูงานได้คนก็อาจจะมาขี่จักรยานได้คนอาจจะเข้ามาเดินมาวิ่งได้คือเราไม่ได้ทำสวนเนี่ยสำหรับตัวเราคนเดียวเราก็ทำแบบเพื่อคนอื่นด้วย
อ๋อ อ๋อ
สิ่งที่เราค้นพบก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ความสงบนะคือตราบใดที่เรายังมีภารกิจงานเยอะๆเนี่ยไอ้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะต้องมีความวิตกกังวลมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวประชุมไอ้นี่ต้องอ่านวาระนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่นี่เราก็พยายามที่จะ
อ๋อ
ลดภาระงานกรรมการอะไรที่หมดวาระเนี่ยเราก็ไม่ขอต่อแล้ว แล้วเราก็จะมาใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็รู้สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือว่าสุขภาพเราดีขึ้นเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
ก่อนที่ผมหมดวาระผมก็จะเป็นทั้งโรคหัวใจเข่า
โอ้โหทยอยมาเกือบครบเครื่องเลยโลกสว
ครบเลย ใช่ๆพอผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยผมก็เคยต้องไปตรวจร่างกายทุก3เดือน
อ๋
ก็ต้องไป check up ต่อมาก็เป็น 4 เดือน เดี๋ยวนี้ก็เป็น 6 เดือน
มันแข็งแรง
ร่างกายดีขึ้น
ก็จะดีอย่างท่านดูไม่หนึ่งไม่อ้วนอันนี้ถือว่าแหมเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ไม่ลงพุง
พอผมเดินในวันหนึ่งเนี่ยเกือบ10 โลอ่ะเรารู้สึกว่า ในชีวิตประจำวันน่ะมนุษย์เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากอ่ะกินเราก็ไม่ได้กินอะไรมาก
โอ้โห แล้วหัวโขนนี่ยังไงเนี่ยหัวโขนเราลองลืมมันนี่
หัวโขนก็เราถอดไปนานแล้วหมดไปแล้ว
มาอยู่นี่ไม่มีท่านรัฐมนตรีท่านปลัดท่านอะไรโอ
ไม่มีมาไม่แล้ว
อ๋อ เป็นนายวีระ
ใช่
นะฮะ
บุคคลธรรมดา
ก็เป็นชีวิตที่เลือกแล้วนะครับของท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณวีระ โรจน์พจนรัตน์นะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ